ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 เรียนเชิญคณะกรรมการรับชมผลการปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 6 เดือน คือตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 จนถึงวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 เชิญรับชมค่ะ ด้านภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ครูเวรประจำวันจันทร์ เจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน เจ้าหน้าที่ห้องสมุด ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ด้านการปฏิบัติตน ข้าพเจ้าแสดงออกถึงอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้เรียน และบุคคลอื่น เห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน และวัฒนธรรมของชาติ พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ด้านการปฏิบัติงาน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหา พัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมวิชาชีพ โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ายังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงร้อยแก้วของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอ่านของนักเรียน ซึ่งการอ่านถือได้ว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญต่อการเรียนรู้ และอยากจะปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน จากที่ได้สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 พบว่านักเรียนยังขาดทักษะในการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว จึงได้สร้างแบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงร้อยแก้วจำนวน 3 ชุด เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงร้อยแก้วของนักเรียนกลุ่มตัวอย่างจำนวน 5 คน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงร้อยแก้วของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 2. เพื่อหาแนวทางแก้ไขการอ่านออกเสียงร้อยแก้วของนักเรียนให้ถูกต้อง ระยะเวลาในการดำเนินการวิจัย ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 วิธีการรวบรวมข้อมูลแบ่งออกเป็น 5 วัน วันที่ 1 นักเรียนอ่านแบบทดสอบการอ่านออกเสียงร้อยแก้วก่อนการฝึก วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 นักเรียนอ่านแบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงร้อยแก้ว ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 และชุดที่ 3 ตามลำดับ วันที่ 5 นักเรียนอ่านแบบทดสอบการอ่านออกเสียงร้อยแก้วหลังการฝึก ผลการวิจัยพบว่า การฝึกทักษะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว จากกลุ่มเป้าหมายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 จำนวน 5 คน พบว่า นักเรียนมีการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วที่ดีขึ้น จากคะแนนก่อนใช้แบบฝึกทักษะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว ค่าเฉลี่ยเป็น 2.6 คิดเป็นร้อยละ 52 และคะแนนหลังใช้แบบฝึกทักษะมีค่าเฉลี่ย 4.4 คิดเป็นร้อยละ 88 ซึ่งเป็นไปตามผลที่คาดหวังไว้ จากการสังเกตพบว่า นักเรียนที่ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว นักเรียนมีทักษะการอ่านออกเสียงที่ดีขึ้น นักเรียนสามารถนำทักษะการอ่านที่ดีขึ้นนี้ ไปใช้กับการอ่านเพื่อศึกษาในวิชาอื่น ๆ ได้ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอขอบพระคุณค่ะ